สวัสดีครับ วันนี้มีกล่องนะครับ นี่ เห็นไหมครับอะไร SKYRC iMax B6 AC V2 นะครับ เพิ่งซื้อมาใหม่จาก Lazada นะครับ ในราคา 1,790 บาท ได้ส่วนลด Lazada อีก 300 บาทนะครับ เพราะนั้นราคาก็อยู่ที่ 1,490 บาทนะครับ ตัวนี้ทำไมต้องเอามาโชว์ เพราะเขาบอกว่านี่มันเป็นของแท้นะครับ ซื้อจาก SKYRC ดูใน Lazada ได้นะครับ แล้วก็มันจะมีข้อแตกต่างระหว่างของแท้กับของเทียบอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเปิดกล่องพร้อมกันเลยนะครับ ว่าต่างกันยังไงนะครับ ตัวนี้นะกล่องมาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ สวยเลยนะครับแพ็กเกจดีเลยนะครับ นี่ของแท้เขาบอกของแท้เนาะ เปิดมาก็เจอแมนนวลนะครับ คู่มือการทำงานนะครับ อันนี้เป็นตัวของเครื่องชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องชาร์จ ชาร์จได้หลายอย่างเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยชาร์จได้ทั้งลิโป้ทั้งลิเธียมLIHV นะครับ ชาร์จ NIMH NICD PB ที่ชาร์จได้ด้วยนะครับ ก็หลาย ๆ อย่างคุณสมบัตินะครับ เพียบเลยนะครับ แต่ว่าที่เอามาโชว์เนี่ย เพราะว่ามันมีของแท้แล้วก็ของเทียบที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยใช้กันอยู่นะครับ ผมคิดว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นฮิตรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ที่นักเล่น RC หรือว่าที่ต้องชาร์จแบตเตอรี่ของเล่นเรานะครับ ใช้กันแพร่หลายมากนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูว่าของแท้ของเทียบแตกต่างกันยังไงนะครับ ดูในกล่องอีกนิดนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องของแท้นะครับ ของแท้ เน้นย้ำเขาก็จะมีสายมาให้นะครับสำหรับการใช้งานนะครับ นี่ครบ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 ครับ อันนี้ในส่วนของตัวกล่องนี่เก็บไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ตัวสินค้าแล้วกัน ตัวเครื่องชาร์จนะครับ ว่าของแท้กับของเทียบมันแตกต่างกันยังไงนะครับหลายท่านอาจจะว่าขนาดเนี่ยเป๊ะนะครับ ขนาดนี้เท่ากันเลยนะครับ เท่ากันเลยนะครับ แต่ตัวหนังสือไม่เหมือนกันนะครับ ของแท้จะมีคำว่า SKYRC นะครับ พิมพ์อยู่ตรงด้านหน้านะครับ ของเทียบจะไม่มีนะครับตัวหนังสือด้านหน้าก็ต่างกันนะครับ อันนี้แท้นะครับ อันนี้เทียบ ปุ่มกดเนี่ยในส่วนของแท้จะเป็นปุ่มแบบหัวกลมๆหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบไม่มีขอบนะครับ มีขอบ แต่ว่าอันนี้ของเทียบแน่นกว่า ของเทียมคลอนนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เขารับประกัน1 เดือนนะครับ ส่วนจุดอื่นนะครับที่สังเกตได้นะครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ย ด้านบนคือของเทียบนะครับ ด้านล่างคือของแท้ จะเห็นว่า ตัวหนังสือนะครับ ป้ายเตือนคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าของแท้เนี่ย จะเป็นสีแดงนะครับ ข้างในขาว ของเทียบนี่ จะเป็นสีข้างในดำนะครับ ฟอนต์ก็ต่างกันนะครับ ตัวชาร์จนี่ ก็ต่างกันอยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็น V1 V2 นะไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าจะสังเกตได้ง่ายนะครับ หัวน็อตก็ต่างกันนะครับ ตัวนี้ที่สำคัญเนี่ยของแท้มันจะมี PC Link นะครับ อันนี้สามารถ ต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์เราได้นะครับ แล้วก็มันจะมีแอปให้ใช้อยู่นะครับ เราก็สามารถมอนิเตอร์การทำงานหรือว่าการตรวจสอบแบตเตอรี่ของเราได้เลยนะครับ มี sync ระบายความร้อนด้วยนะครับ นี่ อันนี้ถือว่าเป็นข้อแตกต่างระหว่างของแท้กับของเทียบนะครับ โดยด้านหลังนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย ด้านล่างก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจะเห็นว่าของแท้เนี่ยจะมีสติกเกอร์อยู่นะครับ มี serial อยู่นะครับ ของเทียบไม่มีนะครับ ไอตัว serial เนี่ย ตัวนี้นะครับ มันจะมี serial อยู่ข้างล่างนี่นะครับ เราต้องขูดเพื่อเอา serial เนี่ยไปเช็คในเว็บ SkyRC นะครับ เป็น verify.skyrc นะครับ เพื่อดูว่าตัวเนี้ยเขาได้ลงทะเบียนเป็นสินค้าของร้าน SkyRC เขาจริงๆหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น ส่วนของการรับประกันด้วยนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างระหว่างกับของแท้กับของเทียบ เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะครับว่าไอ serial เนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้นะ อันนี้มันเป็น number QC part เฉยๆแต่ว่า serial ที่ใช้เช็คจริงอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขูดแล้วก็เช็คในเว็บดูว่ามันสามารถตรวจสอบได้ผ่านเว็บ Verify SkyRC ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับ นี่ นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาเลยว่า verify skyrc.com นะครับ แล้วก็เข้าไปนะครับ เขาจะให้ใส่รหัส 12 digit นะครับ 12 digit อยู่ตรงไหนที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนาะ12 digit จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาขูดกันเลยนะครับ ว่าได้เลขอะไร ตอนนี้ผมได้เลขมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะไม่เห็นสายตาไม่ค่อยดีนะครับ โอเค เลข serial ของผมนะครับ ที่ได้มานะครับ อันนี้นะครับ ก็จะลองใส่เข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าเป็นของแท้เนี่ยเขาจะ verify ให้นะครับว่าโค้ดเนี่ยเป็นผลิตโดย SKYRC Made นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับ อันนี้แสดงว่าเป็นของแท้นะครับ แต่ของเทียบเนี่ยมันไม่มีเนาะ มันไม่มีนะครับ นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย รุ่นที่เราฮิตกันเนี่ย ในส่วนของ iMax B6AC เนี่ยใช้กับไฟ AC นะครับ มันมี V1 V2 เนาะ แต่ถ้าซื้อกับของแท้มันก็จะมีคำว่า SkyRC ติดเป็นโลโก้ติดมานะครับ แล้วก็ปุ่มกดก็ไม่เหมือนนะครับ ฟอนต์ไม่เหมือนเนาะ ด้านหลังจะมี PC Link นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าใช้กับ เป็นข้อแตกต่างชัดเจนแล้วเพราะของเทียบไม่มีนะครับ แล้วก็จะมี Serial นะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปเช็ค ที่ verify.skyrc.com ได้เลยนะครับ ว่ามันเป็นของแท้หรือเปล่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ให้ดูนะครับในส่วนของเครื่องแท้กับเครื่องเทียบนะครับ ว่ามีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับ ส่วนประสิทธิภาพเนี่ยหรือว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมจะ รีวิวในคลิปถัดไปนะครับ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ Witty P. Chanel D นะครับ รีวิวของใช้ทั่วไปนะครับ ภายในบ้านในชีวิตประจำวันนะครับ โดยเฉพาะ RC Drone นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ